ผม เหล่านี้ก็คือไม้ปะแดก นะ ที่ เดิมนี่ที่นี่เคยทำแล้ว มีจำหน่าย นะฮะคนมากินกาแฟที่ร้านการ์เด้นไนคาเฟ่นะฮะซื้อกลับไป นะฮะแต่วันนี้ อาจารย์พ่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้ นะคุกกี้ยิ่งทำยิ่งถอยหลังยิ่งทำยิ่งถอยหลัง จนต้องมานั่งเทศ นะละคาดโทษกันละนะ เพื่อเรียกวิญญาณครูกี้กลับมาเพราะ 4-5 ปีที่อยู่กับพ่อ นะ2 ปีแรกดีมากเลย พอ2 ปีหลังนี่เริ่มถอยหลังถอยหลังถอยหลังลงมา ตอนนี้ อาจารย์พ่อก็จะเริ่มกลับมาจี้ใหม่ละ นะ ก็ คิดว่า ปีนี้ คงจะได้เห็น วิญญาณคู่กี้กลับมาพร้อมอย่างลูก
พร้อมแล้วค่ะ
เอานะครับ
ค่ะ
นะ ทำให้พ่อเห็น นะกลางปีพ่อจะขอโบนัสให้ ปลายปีนี้อาจจะโบนัสไม่รู้เพราะว่าไม่กล้าคุยกับ พี่สาวให้ เข้าใจนะไม่กล้าคุยกับป้าให้
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจนะ
ค่ะ
นะ แต่กลางปีนี้จะขอให้ ถ้าทำได้ดีนะ ก็ไม่มีอะไรนะที่เห็นนี่ก็คือจิงจูฉ่าย ต้นหอม แปะตำปึง เขียวกับแดง นะ ตัวนี้เนี่ย เป็นยาที่ เอามาเป็นผักเครื่องเคียงที่กิน กับลาบกินกับอะไรก็ได้กินกับน้ำพริกกินกับอะไรก็ได้ นะฮะ คุณสมบัติก็คือเกี่ยวกับเรื่องความดัน นะครับ แล้วก็ เป็น สมุนไพรที่ ชนเผ่าเขาเอามาต้มกับไก่ดำ นะฮะ ไก่ดำนะฮะ กินเพื่อ เสริมสุขภาพ นะครับ อีกหน่อยมันจะมีกะเพราพริก ในกระถางทั้งหมดเลย วางจำหน่ายเหมือนเดิม นะฮะแล้วก็การ์เด้นไนคาเฟ่จะมี ผัก นะ ซึ่งผมจะเริ่มทำออกมา ขายได้ก็ขายขายไม่ได้ผมจะให้เต่ากินกับไก่กิน เพราะไก่ที่นี่ออกไข่ นะผมจะทำร้านตรงนี้ ผมจะขอพี่สาวทำร้านตรงนี้ เข้าใจนะคุกกี้นะ
ค่ะ
ถ้าอีกหน่อยอยากเป็นผู้จัดการร้านตรงนี้ ก็ทำตัว ให้อาจารย์พ่อสบายใจ
ค่ะ
เข้าใจนะคุกกี้นะ
ค่ะ
แล้วก็ วันที่20กับรู้สึกวันที่5มั้ง อาจารย์อาคมจะมาใช้พื้นที่ตรงนี้ นะ เป็นพื้นที่ ร่วมอบรมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ใครที่อยู่แถวนนทบุรีแถวกรุงเทพนะฮะ อยากเรียนรู้เรื่อง การทำ เกษตรแบบ PRM เนี่ยมาที่นี่ได้เลย นะครับ แล้วก็ เราก็จะได้เห็น ที่นี่นะฮะ จะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลง ของพืชนะฮะ โอเคนะครับ ครับผมขอบคุณครับทุกคน